สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาเฮ็ดกับข้าวไปกินตอนเช้ากันจ้ะ ไปกินที่โรงงาน มื้อนี้ก็สิได้ผัดบักถั่ว ผัดหมู ผัดบักถั่วใส่ยอไก่ค่ะ บ่มีหมูดอกมื้อนี้ ใส่ลูกชิ้นตัวนี้ค่ะ เนาะ แซ่บคือเก่าพี่น้อง กินตอนเช้าแล้วก็ห่อไปกินที่โรงงานจ้ะเพื่อนๆ สองเฒ่า สองตายาย บัดนี้ถ้าเกิดมันเยอะเกินไปก็สิเอาไว้บ้าน ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ให้พ่อบ้านกินก่อนนอน ตอนแลงได้อีกพี่น้อง อยู่แบบนี้ค่ะ เฮ็ดแบบนี้
ถั่วฝักยาวที่เฮาหั่นแล้ว เฮาก็จะทำความสะอาดจ้าเพื่อนๆ ทีนี้เฮาจะมาลงมือหั่นไก่ยอแล้วค่ะ ไก่ยอซื้อมาแท่งหนึ่ง แล้วก็สิมีลูกชิ้นถุงน้อยๆถุงหนึ่งค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วแต่เพื่อนๆที่ชอบแบบใดค่ะ หั่นได้ตามสบายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเองเนาะค่ะ บ่ได้เฮ็ดขาย เอาที่สะดวกสบายเฮาล่ะค่ะ ลูกชิ้นนี่ยายแพรก็จะล้างอีกน้ำหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ล้างความเมือกมันออก ก็จะเตรียมใส่ถาดแบบนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ ทุกอย่างยายแพรก็จะเตรียมใส่ถาดไว้ค่ะ เพราะว่าอาศัยว่าจะได้ถ่ายเป็นภาพนิ่งนำ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเฮามาเฮ็ดงานในด้านของครีเอเตอร์เนาะค่ะเนาะ การเฮ็ดกับข้าวนี่ก็บ่แม่นพิสดารอิหยังจ้ะพี่น้อง ทุบกระเทียมเด้อค่ะเด้อ กระเทียม 3-4 กีบนี่ล่ะค่ะ เฮาจะทุบเอาไว้ถ้าไปเจียว การเฮ็ดกับข้าว การผัด ผัดผัก ผัดหมู ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็ต้องทุบกระเทียมแล้วก็เจียวกระเทียมก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ทุกอย่างก็เตรียมไว้ในถาดแล้วค่ะ มีไก่ยอ มีลูกชิ้น แล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วก็พริกแกงเผ็ดค่ะ พริกแกงเผ็ดตัวนี้น่ะ พี่สาวเป็นคนเฮ็ดเอง แซ่บๆจ้ะเพื่อนๆ แต่ก่อนนี่ยายแพรจะบ่ชอบเฮ็ดกับข้าวที่มีส่วนผสมของพริกแกง พอมาได้พริกแกงเจ้านี้ล่ะค่ะ ส่วนมากเมนูจะฮู้ๆเลยค่ะเพื่อนๆว่ายายแพรนี่จะเฮ็ด แต่ส่วนมากจะมีแต่ผัดพริกแกงเนาะค่ะเนาะ
ใส่กระเทียมจ้ะเพื่อนๆ แกงค่ะ ตามด้วยลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นกับหมูยอ
เป็นไดจ้าหน้าตาผัดพริกแกงถั่วฝักยาวของยายแพร อู้ แซ่บคักจ้าเพื่อนๆ แซ่บอีหลี บ่ได้ย้องเจ้าของ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการสนับสนุนยายแพรจ้า สวัสดี